สวัสดีค่ะ ชาว MellowPOP ปันปันนะคะ รับบทเป็นติดกิฟค่ะ
สวัสดีค่ะ MellowPOP คริสติน่าแซ่แต้รับบทเป็นสกายค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาว MellowPOP นะคะ เออชัยสานะคะ รับบทเป็นชบาค่ะ แอร์คะถ้าถ้ารักไม่ work ขอลงกลางทางได้ไหมคะ ใจเย็นครับพี่ นี่บินไปต่างประเทศไม่ใช่ท้าชิงแชมป์มวยโลก ขอเข็มขัดนิรภัยเพิ่มค่ะ หล่อแรงมาก
บนฟ้ามีดาว บนเครื่องก็มีเธอขยันเล่น วันนี้พกอารมณ์ดีมาเต็มลำเลยสินะ รับอะไรดีครับ
แอบฮา พี่ชายเอลดีเหมือนกันนะ ขอโค้กหนึ่งค่ะ ถ้าไม่มี ขอคนกอดก็ได้
ฝากซิทคอมของพวกเราด้วยนะคะ Jetlag นะคะ ทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ TrueVisions NOW นะคะ
แล้วก็ฝากเพลงประกอบซิทคอมด้วยนะคะ
อืม
Jet Lag ดิฉันร้องเองกับน้องไบเบิลค่ะ
อืม
และสิ่งสุดท้ายที่เราจะฝากนะคะ ฝากตัวรับใช้ได้ ใช่ค่ะ ไม่ได้ยินที่พูดค่ะ
ใช่ค่ะ